สุดท้ายคุณก็ อ่า ทยอยออกไปตั้งแต่หมอชลน่านออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคไปรับตำแหน่งที่ใหญ่กว่าสาธารณสุข มีภาพจำติดไปโดยนโยบายยาบ้าห้าเม็ดอย่างเงี้ยแล้วก็ คุณอุ๊งอิ๊งลูกสาวของทักษิณก็มาเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐาก็โดนวางยานะครับโดนวางงาน นะครับคุณพิเชษฐ์อ่าอะไรนะก็แต่งตั้งผิดสุดท้ายก็ โดนผลงานป่าบ้านป่ารอยต่อสี่สิบสวมายกสุดท้ายเศรษฐาก็เป็นคนที่มีภาพจำก็คือเป็นคนไม่มีจริยธรรมโดยมติศาลรัฐธรรมนูญห้าต่อสี่ ถามต่อว่าพออุ๊งอิ๊งมาเป็นปัจจุบันเนี่ยโดยนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของไทยเนี่ย
อืม
ประเทศไทยได้อะไรกับสิ่งที่ นักการเมืองพรรคการเมืองโดยพรรคเพื่อไทยฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ที่ทำการรัฐประหารโดยคุณประยุทธ์อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้กระทำถูกรัฐประหารสุดท้ายคุณก็ไปจูบปากกันนั่นบ่งบอกให้เห็นว่าเขาไม่เห็นหัวประชาชน นำมาซึ่งคะแนนเสียงอะไรก็แล้วแต่อ้างไล่หนูตีงูเห่าสุดท้ายคุณก็ไปเข้าร่วมกันหมดรัฐบาลทุกวันนี้อาจารย์รู้ไหมว่ามันเป็นรัฐบาลชุดเดิมเพิ่มเติมคือเพื่อไทย หลักความคิดหลักความเข้าใจหลักข้อเท็จจริงผิดหรือถูก ถูกไหมฮะอาจารย์ทุกวันนี้ผมมองไม่ออกว่าคืออะไร มันเกลื่อนเมือนไปหมดอ่ะคนชั่วตอนนี้ที่แฝงตัวอยู่ในเก้าอี้ตำแหน่งอำนาจบารมีทั้งหลายเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมใช้ชีวิตลำบากละ ผมเนี่ยมันมันเลยจุดคำว่ากลัวตายมาแล้วแต่สิ่งที่ผมมองเห็นข้างหลังคือลูกหลาน ผมเชื่อว่าอาจารย์มีมีสิ่งที่อยากจะทำในช่วงวัยกลางคนหรือปั้นปลายชีวิตของอาจารย์อยากจะทำไว้ให้รุ่นหลังถูกไหมอาจารย์ ฉะนั้นเนี่ย เราก็จะสร้างแนวร่วมไปเรื่อยๆนี่แหละแต่ถ้าวันหนึ่งพรรคประชาชนเปลี่ยนไปผมก็ไม่เลือกเขานะ เพราะว่าผมผมไม่ได้ยึดติดตัวบุคคลแต่ผมเชื่อว่าพรรคเราถ้าสร้างความแข็งแรงไว้อย่างเงี้ย ไอ้คำสโลแกนว่าพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคเนี่ยมันเป็นการท้าทาย นะครับเขาเชิญชวนให้เราตรวจสอบพรรคที่เราเลือกเรายิ่งต้องตรวจสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าถึงพรรคการเมืองที่เป็นนักการเมืองทำเพื่อเราเนี่ยทั้งที่เขาเป็นคน
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาทำเพื่อคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยคุณธนาธร นะครับผมผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำตรงเนี้ย วันนั้นถ้ามีการเลือกตั้งถ้ากติกาเป็นธรรมรัฐธรรมนูญมันเป็นธรรม นะครับรัฐธรรมนูญยึดโยงประชาชนประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดจริงๆภายใต้รัฐธรรมนูญจริงๆฉบับใหม่นะ วันนั้นใครมาเป็นรัฐบาลก็ได้
อืม
ไม่ติดผมไม่ติดเลยไม่ต้องเป็นพรรคด้อมส้มเป็นรัฐบาลก็ได้พรรคไหนก็ได้แต่กติกาต้องเป็นธรรม ยิ่งกกตเนี่ยนะครับ ก็กกตเอิญว่าติงใช่ไหมเขาเรียกอะไร ถ้าภาษาอีสานนะกกตหรือว่าเนี่ยกรรมการเลือกตั้งเนี่ยถ้ากติกามันโอเคมันมันก็โอเคอ่ะมันผิดเพี้ยนมาตั้งแต่บัตรเขย่งปีหกสองมาตอนนี้อีกแล้วไอ้การพิมพ์บัตร
อืม
อ่าเลือกตั้งเกินมาเจ็ดล้านใบคืออะไร คือทุกอย่างอ่ะมันเป็นกลยุทธ์ในการโกงสืบทอดอำนาจชัดเจนอ่ะ
อืม
ยิ่งพูดยิ่งยิ่งลึกยิ่งเข้าถึงแล้วมันอยู่ทุกวันระบบอุปถัมภ์หมดอาจารย์ สายโลหิตสิทธิ์ข้างเคียงเสบียงหลังบ้านมันก็วนอยู่แค่นี้เขาไม่เห็นหัวเราเลย ผมถึงภาวนาให้มันเกิดภัย
ครับ